นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะอ่ะวันนี้คุณครูก็จะมีเพื่อนเนี่ยมาร่วมนำสนิทด้วยวันนี้นะคะให้นักเรียนดูนะว่าเพื่อนเนี่ยแสดงอะไรให้นักเรียนดูนะคะวันนี้มีสุนไรนะคะอะพร้อมหรือยังคะนักแสดงอะพร้อมแล้วค่ะน,นักเรยน วันวันสองวันนี้สาวันสงกรานต์สี่วันลาลินกยสิบห้าวันกระเตยใครถึงเป็นวันกระเทยตบนประวันจิกห้า tudo tá มันอยู่ในภาษาไทยเราเรียกว่าคำอะไรเอ่ยคำ,คำปริยาธรรเขาเรียกว่าคำปริยาอา้าวนักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่าคำกริยาคืออะไรคำปริยาคืออะไร,ร,ออะไระเชิญค่ะคือคำที่บอกอาการนะอาการอากของประธานาก,าก็คือคำที่บอกอาการของประธาน คำที่มันจะมาเป็นประานในประโยคได้นคือคำชนิดไหนลูกคำนามอ่ก็คือคำนามกับอะไรคะคำสรรพนามก็คือคำนามคำสรรพนามใช่ไหมครับเพราะฉะน้นสรุปใหม่กคยพอจะสรุปให้คุณครูใหม่อีกครั้งได้ไหมคะว่าคำเรียาคือคำลักษณะไหนกายจะบอกใหม่ได้บ้างใครยกมือสิคะอ่ายกมือกันอ่าเจิกเก่อชิ ยา,ออา,าคือคำท,ำที่บอกอาการของคำนามในสรรพนามอ่าถูกไหมคะถปมือเพื่อนคยาก็นที่บอกอาการหรือบอกค่า่างหรือบอกสภาพของคานามหรือครสรรพานามะนะคะคานามเราเรียนแล้ยังลูกรยนแะอ่าคำนามได้แก่คำคำที่บอกอะไรค้ คือคำที่บอกชื่ออะไรครับชื่อคนสัตว์สิงห์หมสัตว์นี่นะคำนามก็เออก็คือคำที่บอกชื่อคนสัตว์สิงห์หมสัตว์นี่เอายกตัวอย่างคำนามก็คำเสือก็เสือเอาเสือมาตทำหน้าตาอะไรได้ปะการณ์ก็เออกัดคนไม่ใช่กบคนนะกัดคนนะคะนอกจากกัดแล้วยังไงอีกคะกิน

จันจันอัตมาอัตมากาะผมกับผมดิฉันใช่ไหมอ่าอาการของจันใช่จันเน,น,เนี่ยแสดงอาการอะไรได้บ้างหมียิ ben ้มหัวห้ยหัวรอนหัวรอกเสร็จไหมคะ เป็นไหมมือปหมเป็นเป็นคำกริยาไหมไม่ไม่ไม่อะไรแกว่าไม่ไหนรแกว่าเป็นอ่ะเอามือลงแล้วจะอ่าต้องควรจงให้เป็นคำกริยาไหมเป็นไหนรแกว่าเป็นไหนรแกว่าไม่เอามือลงนะคะเดี๋ยว เรามารู้กันว่าระหว่าง2ใบนี้ถ้า2ปัตรกรรสองใบนี้นะักเรียนพอจะบอกได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นคำเริยาแน่นอนถูกไหมคะ mm. แต่ปัตรกรรสองใบนี้นัก mm. เรียนไม่แน่ใจถูกไหมว่า mm. มันจะเป็นคำเริยหรือไม่นะคะคำเริยค่ะนักเรียนมันมีหลายชนิดนะคะมันไม่ได้มีเฉพาะบอกอาก,การาของคำนาม หรือสรรพนามในบางครัร้งคำิยามันอาจจะมีภยามาชนิดอื่นด้วยเข้าใจไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนศึกษาใบความรู้และดูจากข้อควาข้างบนนะคะอ่าดเดี๋ยวคุณครูแจกใบความรู้ให้นักเรียนก่อนนะคะ อ้าคพี่บูผ่านไปชนิดตัดไปน,าานะคะอ,อ้าวเรามาดูาคำศัพท์ชนิดนี้ใครอ่านชื่อศัพท์นี้ได้บ้างเอ่ยอ่านว่าอย่างไรใครอ่านได้ดยกมือค่ะน้พี่บูอีกแล้วอ้าวอ่านว่ายานนังไงคะคำศัพท์นี้วิวิกัเตัดทาตาจีนิยาม วิทอะไรนะคะวิตาศาตร์กิริยาครับอ่ารบมือให้ครูน่อยค่ะคำนี้อ่านว่าวิตาศาตกิริยานะวิตาศาตกิริยาเป็นเรียงประเภทไหนอ่านชื่อคมหมายของมันคือบางริยาที่ต้องมีคำนามหรือคำ วาเติมเต็มคามหลังเสมอได้เก่คําว่าเหมือนเป็คืออ่าได้เก็กับคำว่าเหมือนคําว่าเป็นคําว่าคือหรือเราอาจจะบอกว่าเป็นพยาส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะเป็นกยัญชนที่เหมือนกับกยัญชนที่มาช่วยให้พยัญชนะเนี่ยจะเติมขึ้นนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นประโยคก็ยกตัวอย่างว่ารายงามเหมือนขุนแผน เหมือนเพราะว่าเป็นนะคะคำเหล่านี้คือวิกตัตติยาหรือกิยาส่วนเต็เ็อาจจะมีกิเลสปิยาละหรือคำหน้าที่เป็นกิยาละไปเลยนะคะมันไม่ได้บอกอาการแต่บอกสภาพนั่นเองนะคะเป็นกิยาที่บอกสภาพนะคะสภาพไงก็คือสภาพในลักษณะตัวอื่เยอะเช่นคำว่าเหมือนเนี่ยก็คือบอกสภาพ่อเหมนนะคะ รายงานเหมือนคุณแม่ค well ่ะคุณแม่ฉันเป็นคุณครูอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นก็เป็นวิษตักพิยาก็กิยาส่วนเติมเต็มเหมือนกันนะเพราะนั้นบัตรรมในกระดานเห็นไหมยังเห็นแล้วเห็นแล้วอมีคำว่าเหมือนมีคำว่าเป็นคำว่ากครสักการยางเช่น็คไปแต่งประโยคได้แล้วค่ะ ไปแต่งประโยคน์ได้ไหมคะเอาปี๊ยเหล่านี ics, it, yeah it, right? ้มาแต่งประโยคน์ได้ไหมคะใครได้บ้างยกมือค่ะอ cool yeah, uh ่าเร็วๆหน่อยอ่าเมื่อกี้คุณคุยแล้วน้องแก้วจะยกมือใช่ไหมอ่ายกมือเลยลูกเก่งมากค่ะอ่ะยิงก็เลยลูกยิงก็เลยแล้วตอบมาเอาแต่งประโยคชน์นะคะคำว่าอะไรคะจะเอาคำว่าอะไรมาแต่งประโยคดี นึ่งปริยาเลยปริยาุหรือปริยาใช่อ่ปริยาลุกหลอดหรือปริยาช่วยเป็นยังไงคะปริยาเหล่านี้เป็นคำปริยาที่ทำหน้าที่ช่วยปริยาอื่นให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นได้แก่คำว่า กรมีต้องมีปิยาหลักก่อนนะคะจึงจะไปช่วยได้ถ้ามีเฉพาะปิยาช่วยบางครั้งประโยค์มันจะเป็นยังไงลูกไม่สมบูรณ์นะคะปิยามันจะประโยชน์มันจะไม่สมบูรณ์ถ้ามีเฉพาะปิยาช่วยนะคะเขาก็ยกตัวอย่างประโยคบอกว่าฉันจะไปหาเธอในประโยคนี้ไหนปิยาหลักโลก ไปครับไปแล้วก็ว่าอะไรด้วยหาไปหาน,นเองใช่ไหมคะเพียล่ะไปหาอ่าแล้วคำว่าอะไรมาช่วยคะจะจะบอกให้รู้ถึงว่าจะไปช้าหรือไปเร็วถูกไหมคะใช่ไหมคะฉันจะไปหาเธอบอกถึงว่าไปหานี่แหละ เดี๋ยวนี้เลยก็คือบอกถึงความเป็นปัจจุบันใช่ไหมคะเออบอกถึงความเป็นปัจจุบันไม่ได้บอกถึงความว่าฉันไปหาเธอไม่รู้ไปเมื่อไรแต่ถ้าบอกว่าฉันจะไปหาเธอแสดงว่าจะไปเร็วๆนี้แหละนะคะแต่ไม่รู้ไปตอนไหนถูกไหมคะเพราะนั้นคาว่าจะเนี่ยทำหน้าที่ช่วยกริยาหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะทำหน้าที่ช่วยกริยาหลักอีกครั้งหนึ่ง อ่าใบสุดท้ายบัตรคำใบสุดท้ายเรื่องเรียนบอกคุณครูมาเมื่อเกี้ยบางคนบอกว่าเป็นปริยาบางคนบอกไม่ใช่สรุปว่าเป็นหรือไม่เป็นคะเป็นนะคะเป็นมีคำว่าจะคำว่าอ่านคำว่าต้องและคำว่าอะไรอีกโจงโจงคำว่าอะไรคะควรควรอ่าโจงแล้วก็ควรอยู่ในประโยคใช่ไหมคะอ่าคุณครูจะให้นักเรียนดู คำพยาเนี่ยขยายคำพยาด้วยกันก็ได้นะคำพยานอกจากมันจะบอกอาการของน้มและบอกอาการของกำลังสัพนามแล้วมันยังขยายคำพยาด้วยกันได้อย่างเช่นสันติเดินเล่นตอนเช้าในพริยาที่ัำหน้าที่ช่วยค่ะเออมาขยายคะเลี้ว่าเดินเดินยังไงเดินเลี้ย เด, ảo, ด lên, ินเล่นตอนเช้าเดินเล่นนะคะอัน <Okay>. นี้ก็คือิริยาที่ทาหน้าที่ขยายิีิยาด้วยกันนอกจากมันจะบอกอาการแล้วนะคะมันยังขยายิรญญาด้วยกันด้วยนะคะอาหมดแล้วนะคะานักเรียนเข้าใจอยางทีนี้เข้าใจใจแล้วเข้าใจแล้วอาเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ6คนนะ กลุ่มละ6คนแล้วให้นักเรียนอ่านนะคะอ่านเรื่องกำเนิดกบกเนี่ยแล้วนักเรียนก็บอกคุคูครูมาว่าจากเรื่องเนี่ยคำเริยาคำว่าอะไรบ้างและเป็น,รน,นกริยาชนิดไหนได้ไหมคะได้เจอกักเพยาอะไรบ้างและบอก้วยว่าคือคำเริยาชนิดไหนได้ไหมคะได้ค่ะได้นะคะเดี๋ยวครูจะให้แบ่งกลุ่มนะ ให้แบ pues, ่งกลุ่มอ um ้าวกลุ um ่มนี you you? ้ได้ไหมอยู่ใกล้กันได้ได้ครูเนี่ยอยากให้เวลานักเรียนเนี่ยไปใช้เวลาทำงานกลุ่มนะทำงานกลุ่มแล้วก็คุยกันนะคะแล้วก็แต่ใบงานนี้ต่างคนตาก็เขียนของตัวเองคิดกันภายในกลุ่มได้ไหมคะได้นะคะ กันเนาต่างคนต่างหาก่อนก็ได้ค่ะว่าคำไหนคือคำปิยาแล้วมาตกลงกันว่าใช่หรือไม่ใช่มาปีเคราะห์ร่วมกันนะคะถัดไปก็มาดูซิว่าคำปิยาที่เรานำเสนอเนี่ยเคื่อนไปใช่หรือไม่ You ส่วนเติมเต็มนี้มันอาจจะทำในลักษณะของเป็นเรียงๆนะคะเป็นเรียักได้ต่อไปเรียาชนิดสุดท้ายเรียาลุกคราะเรียานุเคราะห์หรือเรียาช่วยนั่นเองเรียานุกคราะห์นี่จะทําหน้าที่ยังไงคะทาหน้าที่อะไคหมายชัดเจนยิ่งขึ้นอะไรนะคะทําหน้าที่อะไรคะช่วยทำกิริยาหรือ อ,อ่าช่วยคำกริยาละให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอ่านักเรียนเข้าใจถึงชนิดของคำกริยาและความหมายของคำกริยาแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะไปบันทึกนะคะสรุปด้วยภาษาของนักเรียนเองนะคะลงไปในสมุด ห้าอยากเรียนไปการเป็นการบ้านได้ไหมคะได้ไดค่ะแล้วก็ศึกษาจากใบความรู้ที่ครูคให้ไปเมื่อกี้นะคะเพิ่มเติม <c oughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียนทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณรู